จ๊ะเอ๋ทำอะไรครับคุณปิงปอง
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำไข่เวฟตามคำขอของท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีทำกันเลย ไป let's go วิธีแรกตอกไข่ใส่จานแล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าจะเอาเท่าไหร่กี่แก่นอย่างเงี้ย ตอนปรุงผมชอบใส่ซอสแล้วก็ปลาร้าไม้นะครับ แต่ของผมมันหมด ใส่น้ำครึ่งแก้วครับผม แล้วก็ไปเวฟกันเลย ตอนเวฟใช้ไฟไฮนะครับผม แล้วก็สองนาที สองนาทีเสร็จก็เอาออกมาเช็คดูครับ เวฟเรื่อยๆเลยนะครับ สองนาทีจนกว่ามันจะสุก
แม่ฮักลูกมันมาแล้วแม่ซื้อให้ลูกมา
เออลืม ตอนใกล้สุกก็บั้งกลางก่อนนะครับ โอ้ยร้อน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  เออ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 มาชิมกันครับผม สาม สอง หนึ่ง อันนั้นนั่นโอ้ยอืมร้อน